สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะมาอธิบายการใช้งานการเปิดโปรแกรมบอทสำหรับ Ragnarok ที่ป้องกันด้วยระบบ Nprotect นะฮะ อันดับแรกครับก็ให้เราทำการเปิดเกมขึ้นมาทั้งหมด สาม จอครับ อยู่ที่ว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ละเซิร์ฟเวอร์กำหนดว่าให้เราสามารถเปิดสูงสุดได้ทั้งหมดกี่จอ ในที่นี้ผมก็จะเปิดทั้งหมด สาม จอครับ เราก็เปิดเกมขึ้นมาก่อนทั้งหมด สาม จอ จากนั้นเราทำการล็อกอินตัวละครของเราเข้าสู่แผนที่ทั้งหมด สาม จอเลยครับ พอเราทำการล็อกอินตัวละครทั้งหมด สาม จอเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็มาในส่วนของโปรแกรมของเราครับ เราก็ทำการเปิดตัวนะครับ Auto Update มาครับ แล้วมันก็จะขึ้นให้เราทำการล็อกอินโปรแกรมครับ ที่ได้สมัครไว้กับทางเว็บไซต์ของเราครับ ทีนี้พอเราล็อกอินในจอแรกขึ้นมาแล้วนะครับ โปรแกรมบอทก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ทีนี้ครับเราก็มาดูในส่วนของจอนะครับ มันก็จะมีเลขจอขึ้นมาทั้งหมด สาม จอครับ เราก็เลือกครับว่าเราต้องการเอาโปรแกรมแรกของเราเนี่ยควบคุมที่จอไหน สำหรับผมครับก็เลือกไปที่จอ หนึ่งสามเก้าห้าหก มันก็ตรงกับจอนี้ ทีนี้พอเราเลือกมาที่จอแรกมันก็จะสามารถตั้งค่า control จอแรกได้ครับ ต่อไปครับถ้าเกิดเราจะเปิดโปรแกรมตัวที่สอง จอที่สอง เราก็เช่นเดิมครับ เราก็ไปที่ตัวนี้ครับ Auto Update แล้วเปิดมันขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการล็อกอิน Username และ Password ที่ได้สมัครไว้เว็บไซต์ของเราไว้ในจอที่สอง พอจอที่สองขึ้นมาครับ พอจอที่สองขึ้นมาครับ สมมตินะครับ เอาจอนี้ครับเป็นจอที่สองครับ เราก็ทำการเลือกตัวนี้ครับ ให้ตรงกับเลขจอที่สองกับจอที่สามที่เราต้องการครับ จากนั้นเราทำการครับ ตั้งค่าต่างๆ config ครับ ตั้งค่าต่างๆ ตามที่เราต้องการครับ สำหรับคลิปการตั้งค่าต่างๆ ก็มีสอนอยู่ครับ ลองดูครับ จะมีอยู่หลายคลิปมาก พอเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สามารถที่จะกด Start ได้เลยครับ พอจะกด Start ครับ แต่ละจอก็จะเริ่มทำงานครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้ อันนี้คือวิธีสำหรับ Ragnarok ที่ป้องกันด้วย Nprotect นะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจในการอธิบายยังไงลองย้อนคลิปกลับไปตอนแรกแล้วฟังจนฟ้าเข้าใจนะครับ ลองทำตามดูครับ รับประกันว่าสามารถใช้งานได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ สำหรับคลิปสอนการใช้งานในการเปิดสามจอก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ